อ่ะหกโมงครึ่งวันนี้นะครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับก็เริ่มคู่แรกห้าโมงครึ่งนะครับผมทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวที่เพิ่งมาถึงก็คือมังกรเพชรสายมุสนุกเกอร์นะครับมาลดไป ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้รายละเอียดให้ได้ทราบกันทั้งรอบหลังแล้วก็ช่องเก้าด้วยนะครับช่วงบ่ายสามนะครับเปิดหัวด้วยคู่แรกนะครับสะดาวทองเจอกับจอมโหดนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดสะดาวทองชนะมาวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งไฟต์ก็มองว่าต้นๆเนี่ยจอมโหดจะน่ากลัวก็จริงจะบู๊ก็จริงนะแต่วันนี้น้ำหนักมาขาดหนึ่งปอนด์นะดูว่าสภาพร่างกายเป็นรองด้วยสะดาวทองนี่ฟอร์มดีมากห้าไฟต์หลังไม่แพ้ใครนะครับดูว่าวันนี้ทั้งน้ำหนักทั้งรูปร่างนะครับทั้งสมองมวยก็ดีกว่าเห็นนะครับก็ชอบสะดาวทองนะครับคู่แรกส่วนคู่ที่สองโชคชัยชาญนะครับเจอกับเพชรลุงโลดคู่นี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้น่าสนใจ รูปร่างปาดหัวก็ถือว่าเพชรลุงโลดจะลอยกว่าหน่อยนะครับแต่โชคชัยชาญก็ฝีมือดีแต่เพชรลุงโลดเพิ่งกลับมาในรอบหลายปีนะครับเพิ่งกลับมาเคลื่อนไหวล่าสุดส่วนโชคชัยชาญนี่ชกมาตลอดส่วนตัวคู่นี้ผมชอบโชคชัยชาญนะครับซื้อสภาพร่างกายไปปลายนะครับเดินบทเบียดบู๊ดีกว่านะครับก็ชอบสภาพร่างกายไปปลายนะครับส่วนคู่ที่สามขุนศึกนะครับเจอกับทางด้านชรันนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบห้านะครับขุนศึกมาขาดไปจุดสองนะครับส่วนชรันวันนี้มาขาดเยอะไปหน่อยขาดประมาณปอนด์กว่าดูว่าวันนี้กระดูกฝีมือการผ่านมวยรวมไปถึงฟอร์มหลังๆขุนศึกเนี่ยก็ยังดูดีกว่านะครับก็ชอบขุนศึกนะครับราคาเท่าไหร่ก็ต้องเล่นนะครับเพชรวังหินเจอกับแก่นนครนะครับคู่นี้เพชรวังหินมาแทนนะครับเดิมทีเดอะคอปจะต้องมาเจอกับแก่นนครนะครับก็ยกเพชรวังหินมาเพชรวังหินมีรายการวันอังคารหน้าน้ำหนักนี้เป็นรองชัดเจนนะครับรวมไปถึงแรงปะทะด้วยนะครับชอบทางด้านเจ้าแก่นนครนะครับดีกว่าหลายอย่างเลยรวมถึงบรรยากาศหน้าเสือด้วยถ้าวันนี้ไม่พลาดโดนหมัดศอกก็ยังได้ลุ้นไปปลายแล้วก็ได้ลุ้นทุกยกนะครับส่วนคู่เอกมังกรเพชรนะครับสายมูสนุกเกอร์เจอกับทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์ Muaythai หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับคู่นี้ยกมาทั้งคู่นะครับก็มีการเสริมแทนทั้งคู่ก็มีรายการเจอกันอยู่แล้วแต่แรงปะทะลูกบู๊ลูกเบียดลูกสู้นะครับผมยังชอบเจ้าเพชรธันวาบูห้ายกเล่นแล้วสบายใจกว่านะครับก็ฝากไว้ห้าตัววันนี้นะครับมีสะดาวทองมีโชคชัยชาญมีขุนศึกมีแก่นนครแล้วก็มีเพชรโทธันวานะครับส่วนรอบแรกนะครับศึกก้ามวยดีวิถีไทยนะครับคู่แรกปืนกับยอดศึกคู่แรกผมชอบยอดศึกสอสุนันท์นะครับตัวนี้สู้จริงร้ายมากนะครับถ้ามาสู้นี่ถือว่าน่ากลัวเลยคู่ที่สองนี่ผมชอบสิงห์พยัคฆ์นะครับสอตระกูลสิงห์นะครับก็ต้นๆมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้ก่อนคู่ที่สามนะครับผมชอบซัมป่างามนะครับมองว่าฝีมือดีก็ถ้าไม่มั่วไม่แลกมั่วนะครับผมมองว่าฝีมือสมองมวยดีกว่าเยอะแล้วก็คู่เอกผมชอบทวนกอกัปนาถมาตรฐานความเชื่อถือดีกว่าบูสู้ดีกว่านะครับฝากไว้สี่ตัวทางช่องเก้านะครับทางช่องเก้าก็ชอบยอดศึกสิงห์พยัคฆ์ซัมป่างามแล้วก็ทวนส่วนทางด้านช่อง เจ เค เอ็น นะครับชอบสะดาวทองโชคชัยชาญขุนศึกแก่นนครแล้วก็เพชรธันวาฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทางเพจ Muaythai สองพัน นะครับไลฟ์สดหน้าตาชั่งศึกมวยดีวิถีไทยตีห้าตรงนะครับสวัสดีครับ